โยเพื่อนทุกคน วันนี้ผมพามาดู นี่เครื่องตบสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวมันลื้อดูนะมันเป็นที่อะไร สำหรับผมเนี่ยอันดับแรกผมก็ต้องเปิดที่คาบูก่อนเลยล่ะ ดมดมพอเปิดแล้วดม ทำไมถึงต้องดมรู้ป่ะ เพราะตอนนี้ถามไว้ก่อนเลยว่าไอ้เครื่องพวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานทุกวัน มันนานๆใช้ที เพราะไม่มีใครเขาตบพื้นทุกวันหรอก นอกจากว่าบริษัทใหญ่จริงๆตบพื้นทุกวัน แล้วส่วนมากคนก็จะเอาไปเก็บแบบไม่เอาน้ำมันออก แล้วน้ำมันมันก็จะบูดน้ำมันมันมีระยะเวลาของมันเกินสามเดือนน้ำมันจะเสียทันที มันจะจุดระเบิดไม่ได้ พอมันไปรวมกับน้ำมันใหม่ที่เติมเข้าไปคราวนี้มันจะกลายเป็นจุดดับดับติดติดดับดับติดติดพุบพับพับ ถอดวัวมาล้างเลย ง่ายๆครับ เทคนิคเล็กน้อยจำไว้ มันไม่รกสมองหรอก สันนิษฐานให้เป็นครับ เพราะไอ้เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องรถรถเราขี่กันทุกวันน้ำมันหมดทุกวันเติมเข้าปั๊มกันทุกวันอยู่แล้ว แต่พวกเนี้ย บางทีเติมลิตรนึงอะ ใช้ได้สามงาน แล้วคนมันก็ไม่ค่อยถอดถ่ายน้ำมันออกกันเพราะเสียดายไง เพราะถ่ายออกก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนใช่ไหม แล้วก็คิดว่าเอาไว้ถังคงไม่เป็นไรหรอกแต่รู้หารู้ไหมว่าน้ำมันอะพอ ระยะเวลาผ่านไปไอระเหยของมันที่มันระเหยออกไปอะมันจะเหลือแต่กากน้ำมัน ไอสารตัวที่ทำให้ติดไฟอะแก๊สแก๊สแก๊สโซลีนอะมันระเหยไปในอากาศไปแล้ว มันจะเหลือแต่กากน้ำมันเหนียวเหนียวสีเหลือง เหม็นเหม็น เหมือนเหมือนน้ำมันพืชผสมน้ำมันดีเซลผสมน้ำมันสักไอเลยสักอย่างนี่แหละ ก็คือเหมือนรถเก่าๆที่ว่า จอดมาสามสี่ปีแล้วช่างลงของเก่าพวกเนี้ยกินประมาณนั้นแหละ เหนียวเหนียวติดก้นขบูอ่ะนั่นแหละเขาเรียกน้ำมันบูด แล้วถ้ายิ่งเป็นพวกแก๊สแก๊สโซฮอล์เลยนะ E E ยี่สิบ E แปดห้าเนี่ยนะ เตรียมตัวสะดุ้งได้เลยถ้าเกิดว่าจอดถังนิ่งไปสามอาทิตย์อะ น้ำมันมันจะแยกตัว น้ำจะอยู่ข้างล่างน้ำมันจะลอยอยู่ข้างบนเพราะส่วนผสมของเอทานอลมันคือแอลกอฮอล์ มันมีน้ำเป็นส่วนประกอบเขาทำได้แค่เอาออกเอาออกให้ได้มากที่สุดแต่มันเอาออกได้ไม่หมด ออกทิ้งไว้ให้มันอยู่ในสภาพความคงที่สภาพนิ่งของมันนะ แล้วมันก็จะเริ่มแยกชั้นแล้วแล้วสุดท้ายเวลาเรามาใช้รถใหม่ก็จะดูดน้ำมันจะดูดน้ำเข้าไปใช้ก่อนเพราะน้ำมันมันลอยขึ้นสูง น้ำมันลอยต่ำมันก็จะลงมาที่ขบูเนี่ยมากกว่า ก็ประมาณเนี้ย หนึ่งสถานนี้เป็น สองหาความรู้รอบตัวใส่ไว้เยอะๆซักในสมองอะ ความรู้รอบโต๊ะเลย ที่ไม่เป็นก็ลอกเขาบ้างไม่ต้องไปห่วงศักดิ์ศรีนักหนา สมัยเรียนความรู้รอบโต๊ะกันเป็นแถวไม่เห็นเหรอ ชะโงกเป็นคอยาวเป็นยีราฟเลย ที่จบมาได้ก็เพราะรอบโต๊ะนี่แหละ นี่แหละตอบไปแค่นี้ใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์ถาม ขี้เกียจไปนี่แล้วจะทำงานตั้งตาตั้งตาทำแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์หน้าจอกระจายอีกพอก่อนแค่นี้